TeTae Rock You เขาจะเป็น the legend ในอนาคตข้างหน้าได้
เรียบร้อยอะครับ คือมุมอะไรต่างๆ เก็บได้ดีเลยนะครับ เขาจะเห็นว่าสีหัวกีตาร์เนี่ยกับสีตรง fingerboard เนี่ยมันคนละสีกันพี่ตุ๋ยออกแบบมาทำไมถึงคนละสีกันครับ
<laughs> คือวงจรแบบนี้เนี่ยพี่ตุ๋ยดูในท้องตลาดอะเหมือนจะไม่มีด้วยขอโทษทุกท่านด้วยแล้วก็ขอโทษอาจารย์เต้ด้วยมันต้องได้แต่ปรากฏว่าเอามาทำจริงๆปุ๊บเฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้เว้ยมันยากกว่าที่คิด
ครับ
<laughs> ว่าพี่ตุ๋ยเลยนะ
Rock You Walk.
วันนี้ EP.7 นะครับ การทำ Signature Shark TR-1 นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไป QC 10 ตัวล็อตแรกนะครับ ก็คือ 9 ตัวนั่นเอง เพราะว่าตัวแรกเนี่ยเป็นหมายเลข1นะครับ หมายเลข1เนี่ยเป็นตัวต้นแบบที่ผมทำเสร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็จะไป QC ล็อตแรกอีก 9 ตัวนะครับ หลักๆเลยผมจะไปดูวงจรนะครับ ถ่ายวงจรเรียงกันให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ทาง Shark บอกว่าให้ผมไป QC ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดด้านวงจรนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูว่าการเชื่อมสายอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันหมดไหมนะครับ การใช้สายชีนเส้นใหญ่นะครับ รวมถึง port วงจรแล้วก็วงจรพิเศษนะครับ 4 วงจรนะครับ อันนี้ผมถ่ายในห้องนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางแล้วนะครับ ข้างหลังผมจะเป็นชั้นวางหนังสือการ์ตูนนะครับ ที่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองนะครับ โอเค อันนี้ตื่นเต้นกับชั้นวางการ์ตูนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าภารกิจก็คือเดี๋ยวเราจะไป QC Shark TR-1 ล็อตแรกกันครับ มาครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายถึงวงจรล็อตแรกทั้ง 10 ตัว แล้วก็รวมถึงรายละเอียดต่างๆ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ในหลาย ๆ EP ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเกิดคำถามมากมายครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมานั่งตอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องวงจรก่อนครับพี่ตุ๋ย insert เนี่ยจะเห็นวงจรนะครับเรียงกันแล้วล็อตแรก 10 ตัวนะครับ จะเห็นว่ามันมีกล่องอันนี้ครับพี่ตุ๋ยหลายคนก็อาจจะงงรวมถึงตอนแรก ๆ ผมก็งงว่ามันคือกล่องอะไรนะครับ
กล่องนี้มันจะเป็นกล่องหัวใจของการ control รวมทั้งหมดที่อยู่ในนี้ครับผมนะแล้วมันจะเป็นตัว
ครับ
control ในส่วนอื่นๆด้วยหลายๆคนบอกว่าพี่ตุ๋ยผมอยากที่จะ สั่งวงจรไปติดของผมได้ไหมอะไรเงี้ยอันนั้นแหละครับผมนะพี่ตุ๋ยจะทำไว้เผื่อตรงนั้นด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่อยากซื้อกีตาร์ใหม่แต่อยากโมของเดิมเพื่อที่จะให้
ใช่ใช่ครับใช่ อืม อืม ครับ
อัปเกรดเขาเรียกอัปเกรดนะครับให้มีลักษณะเรื่องของความโดดเด่นของกีตาร์เนี่ยแบบ TR1 ด้วยนะพี่ตุ๋ยมองว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ แล้วเมื่อกี้ผมลองตรวจวงจรนะครับลองดูทุกอันคือหน้าตาเหมือนกันทุกอันเลยนะครับอันนี้บอกให้ทุกคนทราบเลยแล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นนักเล่นผมอาจจะไม่ใช่ช่างผมก็ใช้ตามองอย่างเดียวครับพี่ตุ๋ยบอกตามตรงเลยแต่ผมดูว่ามันขดเหมือนกันไหมแล้วก็ขนาดสายเหมือนกันไหมนะครับคือมันเหมือนกันมันก็มีร้อยมาตั้งแต่สายเส้นใหญ่ตรงปิกอัพนะครับอย่างนี้เขียนว่า
ครับ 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 ครับ
TR 005เบอร์นี้ TR 004อะไรแบบนี้ครับคือสายเส้นใหญ่ร้อยมาแล้วก็ต่อกับวงจรที่แบบมีหน้าตาสายเชื่อมอะไรเหมือนกันเลยครับ
TR005 ใช่ไหมครับผมนะอันนี้คือชุด
อ่าฮะ
control ใช่ไหมครับผม
ชุด control
มันจะตรงกับ body ซึ่งเป็น TR005
อ๋อฮะ
เหมือนกันเห็นไหมฮะเนี่ยตัวนี้ครับผมเนี่ยพี่ตุ๋ยจะมีใส่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มันจะตรงกับคอ
ตามเบอร์เลย
ซึ่งตามเบอร์เลยซึ่งพี่ตุ๋ยจะมีแปะไว้อยู่ตรงนี้เฮ้ยพี่ตุ๋ยทำไมต้องทำอะไรที่มันซับซ้อนยุ่งยากไปมันโหมันเยอะไปหมดเลยอยากจะเรียนให้กับทุกท่านทราบว่าการทำ
แล้ว
signature อาจารย์เต้พี่ตุ๋ยอยากให้ความสำคัญไม่ใช่ว่าเราเอาศิลปินใครก็ได้มาทำ
อืม
ไม่ใช่ครับเขาจะต้องมี story มีเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเขาตั้งแต่
ครับ ครับ
เริ่มต้นด้วยนะครับนะพี่ตุ๋ยมองว่าอาจารย์เต้เนี่ยเป็นเหมือนไอดอลของน้องๆที่ยุคใหม่ๆที่ขึ้นมาเพราะว่าเขาบอกโอ้ยเขาประทับใจอาจารย์เต้มากเลยหลายคนก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เต้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงพี่ก็ศึกษาอาจารย์เต้มาสักพัก
สักพักนี่เกือบ10 ปีแล้ว
นานดูการเจริญเติบโตของคนคนหนึ่งพี่ตุ๋ยพูดในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วบอกว่าเราไม่ใช่เอาใครก็ได้มาเป็น
<laughs> อ๋อ
signature พี่ไม่ต้องการอยู่ดีๆปุ๊บพี่มาเจออาจารย์เต้เก่งเลย
อืม
และดึงเข้ามาทำ signature อันนั้นไม่เอา
อืม มันดูรวดเร็วไปครับ
มันดูรวดเร็วไป
อืม
พี่ต้องการอยากดูว่าเส้นทางที่อาจารย์เต้เติบโตขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคนคนนั้นเหมาะที่จะเป็นไอดอลของน้องๆไหมตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็เราจะดึงมาทำ
ครับ ฮะ อ๋อครับ
signature เนี่ยเหมือนหลายๆแบรนด์ต่างประเทศเขาทำเขาต้องศึกษาคนนี้ก่อน
โอ้ครับ
ไม่ใช่แบบเฮ้ยผมมีเงินจ้างคุณคุณมาทำ signature กับผมหน่อยอันนั้นคือถ้ามีเงินจ้างคือทำได้เลยแต่มันจะไม่เกิดความภาคภูมิใจ
ครับ อืมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เต้
ใช่ครับ
อยู่ดีๆอาจารย์เต้มาพี่ตุ๋ยผมอยากทำ signature อย่างเงี้ยครับผมว่าพี่ตุ๋ยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เต้เป็นใครอย่างเงี้ยครับเหมือนที่ศิลปินหลายๆหลายๆท่านอยากที่จะเข้ามาบอกพี่ผมอยากทำ
<chuckles> ครับ
effect Shark คือ1เบอร์ในการทำ effect Shark ของผม ต้องลงทุนหลักแสนนะเพราะว่าเราไม่ใช่มานั่งทำทีก้อนหนึ่ง2 ก้อน3ก้อนไม่ใช่มันจะไม่เหมือนกันเหมือนอย่างกีตาร์เหมือนกันอาจารย์เต้
อืม อืม ครับ
กีตาร์เนี่ยจริงๆแล้วพี่ตุ๋ยอยากทำแล้วประกบแล้วส่งให้ลูกค้าเลยแต่อยากให้ทุกช็อตมันเหมือนกันอย่างในการ wiring ต่างๆพวกนี้นะครับช่างเขาจะเอามานั่งแล้ววางเริ่มตั้งแต่ช็อตแรกไปเริ่มเดิน
ครับ
wiring สายแบบ original ก่อนแบบเดิมๆก่อนทุกตัวก็ต้องพยายามที่จะให้มันเหมือนกันหมดเราอยากทำแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น
อืม อื
คุณสามารถดูได้ว่าวงจรเบอร์1กับเบอร์10เหมือนกันไหม
ครับ
หรือเบอร์20เหมือนกันไหม
ครับ
ทุกตัวมันต้องเหมือนกันพี่กับทีมช่างเนี่ยอยากให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยพี่ถามตั้งแต่คลิปแรกบอกจารย์เต้ถ้าเกิดมีใครซื้อไปแล้วไปเปิดวงจรของจารย์เต้เปิดดูยี่
โอ้โห
อายไหม
อายสิครับ
อายสิ
แต่อย่างนี้คือไม่อายเลยนี่ผมแบบเน้นให้เลย QC ทุกตัว
ครับ ก็นี่แหละนะครับผมนะเปิดดูอุ้ยโอ้โหอะไรกากมากโอ้โหตายแล้ว
โอ้
my god ใช่ไหมอาจารย์เต้หลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ตุ๋ยราคานี้มันทำได้ยังไง
โอ้ครับ ใช่ครับ
อ๋อทำได้ครับผมถ้าพี่ตุ๋ยตัดค่าแรงลงไป
โอ้
<laughs> พี่อยากมอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับอาจารย์เต้แล้วก็มอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้กับทุกๆคนด้วยครับผมพี่ตุ๋ยใส่ใจอาจารย์เต้ขนาดไหน
อืม ครับผม ครับ
<laughs> นะป้ายห้อยนะ
3ใบ
นี่หมายความว่า
ดูดีเลยครับ
อันนี้ป้ายแขวนทองเนี่ยแบบ
ครับ ป้ายแขวนทอง
ไปแล้ว
เนี่ยครับปริ้นมาเตรียมแขวนและล็อตแรกนะครับจะบอกว่ารูปนี้ผมเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อไม่กี่วันมานี้แล้วก็
นะ ครับ ครับ
อันนี้เป็นรูปที่ช่างภาพแต่งเสร็จนะครับต้องขอบคุณช่างภาพด้วยชื่อคุณบอยนะครับนามแฝงในช่างภาพก็คือโรมิโอคิงนะครับได้ภาพสวยๆแบบนี้ได้คุณบอยเนี่ยช่วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพเต็มๆให้
ชื่ออะไร อ๋อ ครับผมนะครับ
อันนี้เป็นภาพที่แต่งเสร็จแล้วนะครับยังมีหลายๆใบหลายๆช็อตซึ่งยังแต่งไม่เสร็จเพราะว่าเพิ่งไปถ่ายมาแล้วก็นำอันที่แต่งเสร็จแล้วมาทำป้ายห้อยก่อนเพราะว่าเราต้องเตรียมจัดส่งลูกค้าแล้วนะครับยังมีสวยๆเพียบเลยนะครับ
ฮะ ครับครับ ครับที่พี่ตุ๋ยเอามานะครับผมนะอาจารย์เต้จริงๆเนี่ยอาจารย์เต้ไม่รู้ที่พี่ตุ๋ยบอกว่าพี่ตุ๋ยอยากจะเซอร์ไพรส์พี่ตามอาจารย์เต้มานานแล้ว
ครับ
นะเนี่ยตั้งแต่สมัยตั้งแต่ที่
โอ้โหอันนี้คือเริ่มเล่นเลยหัว skinhead เลยอ่ะหัว
<laughs> หัว
skinhead เล่นกีตาร์โปร่งโจโจ้อยู่เลย
โอ้โหเกรียนมากเลยดูเกรียนมากนี่ยังมีอีกเยอะนะมีทั้งแบบถอดเสื้อเล่นโอ้โหแบบเต้นอาร์ควักจัก
ครับ ครับ
เต้นแบบกระโดดโลดเต้นนะผมนะแล้วก็มีประวัติโดยสังเขปนะครับผมของอาจารย์เต้แบบเส้นทางในเรื่องของการประกวดนะครับผมนะ
โดยสังเขป ครับ
พี่ตุ๋ยบอกอาจารย์เต้อย่างนี้ว่าพี่ไม่ได้สนใจว่าอาจารย์เต้จะได้ที่ลำดับที่เท่าไหร่พี่สนใจ story ของอาจารย์เต้คนคนหนึ่งในการเติบโตมาจนถึง signature เลยเนี่ยเขาจะต้องมีล้มลุกคลุกคลาน
ครับ
นะไม่ใช่อาจารย์เต้มาเฮ้ยอยู่วงดังเว้ยวงดังยังไงก็ดับได้แต่ถ้าคนเติบโตจากขึ้นมาเป็นขึ้นบันไดอันนี้ก็ดับยากอาจารย์เต้เต้มีสิทธิ์เป็น the legend ในอนาคตข้างหน้าได้จำคำพี่ตุ๋ยไว้นะ TeTae Rock You ถ้าเขาสามารถยังครองตนแบบนี้อยู่และมีผลงานอยู่เรื่อยๆเขาจะเป็น
โอ้โห โอ้โห
the legend ในอนาคตข้างหน้าได้พี่ตุ๋ยมองไม่พลาด
โอ้ตามรอยพี่หมูเลย
แน่นอน สำหรับคนในรุ่นของเขาก็โอเคอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้เว้ยอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมเนี่ยแต่พี่ตุ๋ยมองคนละมุมกันคนที่เก่งกว่าเขาหลายคนบอกทำไมพี่ตุ๋ยไม่เอาคนที่เก่งกว่าแล้วมาทำ signature พี่ตุ๋ยบอกว่าอยู่ดีๆเก่งเลยอันนี้ไม่ได้มันต้องมี
ครับครับ อืม
story ด้วยนะมีเรื่องราวมีอะไรแล้วก็เรื่องคุณสมบัติหลายๆอย่างด้วยการที่มือกีตาร์คนหนึ่งเนี่ยจะเป็นไอดอลได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นเก่งอย่างเดียว
อืมครับ อืม
พี่ตุ๋ยมองไปถึงขนาดครอบครัวเหมือนอย่างพวกบริษัทต่างๆที่เขามองศิลปินคนนี้เป็นไอดอลให้กับบุคคลอื่นๆได้เขาจะต้องดูไปถึงขนาดพ่อแม่ดูไปถึงขนาดการปฏิบัติตัวได้เหมือนกันพี่ตุ๋ยก็มองเหมือนกันพี่ตุ๋ยมองว่าเต้เป็นเด็กกตัญญู
อืม อืม
หลายๆท่านนะลองติดตามดูนะเต้เป็นเด็กกตัญญูเนี่ยผู้ที่มีพระคุณแม้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับผมนะแล้วก็มีครูบาอาจารย์ก็ที่สำคัญคือแน่วแน่นะ rock you เลย
อ๋อ
นะฮะผมนะเนี่ยพี่ตุ๋ยให้ความสำคัญหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหพี่ตุ๋ยทำอะไรเวอร์วังอลังการไปผมอยากจะสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับในการสร้างกีตาร์ของผมผมไม่ได้ไปแข่งกับใครผมแข่งกับตัวผมเองนะครับ
ขอตัดมาเรื่อง QC นิดนึงครับจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นไม้ Alder สี Cherry Sunburst นะครับเรียงกัน
เตรียมรอไว้แล้ว
ใช่ล็อตแรกคือเตรียมประกอบคอใส่วงจรเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นไม้ล็อตเดียวกันหมดนะครับมาจากโรงงานเดียวกันเป๊ะเลยไหมครับพี่ตุ๋ย
ครับ ครับใช่ใช่ใช่อย่างบางตัวที่เสียงไม้เสียงอะไรความก้องกังวานไม่ได้เนี่ยพี่ตุ๋ยก็จะคัดออกไปเลยนะครับผม
ครับ
เนี่ยมันจะต้องมีเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของความก้องตอบสนองเรื่องเสียงอะไรพวกนี้ครับผมนะครับ
แล้วก็ผมสังเกตนะครับว่าทุกตัวเนี่ยก็จะมีพ่นกาไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คว้านอะไรต่างๆได้เรียบร้อยครับคือมุมอะไรต่างๆเก็บได้ดีเลยนะครับแล้วก็ด้านสี
ครับ
Cherry Sunburst เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอบนะครับขอบแดงแล้วก็ไล่มาส้มนะครับคือมันก็เนียนหมดเลยเหมือนกันทุกตัวคือเหมือนองศาการพ่นสีเนี่ยพวกขอบต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสวยเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้ในด้านภายนอกนะครับทั้ง10ตัวที่เรียงกันนี้นะครับ
นะครับ
body โอเคสมบูรณ์แบบนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับคำถามยอดฮิตทุกคลิปเลยครับพี่ตุ๋ย
อ่า ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขอถามพี่ตุ๋ยตรงๆเลยแล้วตามที่คอมเมนต์หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าเขาจะเห็นว่าสีตรงหัวนะครับหัวกีตาร์เนี่ยกับสีตรง
ครับ อืม
fingerboard เนี่ยมันคนละสีกัน
ครับ
หลายคนก็บอกเอ้ยทำไมมันถึงคนละสีกันมันดูขัดใจแปลกๆ
<laughs>
เขาบอกว่าติดเรื่องเดียวเลยคือมันขัดใจแปลกๆนะครับ พี่ตุ๋ยออกแบบมาทำไมถึงคนละสีกันครับ
<laughs> คือจริงๆแล้วมันยุ่งยากนะดูเหมือนยุ่งยากนะ
ฮะ
พี่ต้องการโชว์ว่าไอ้อันนี้คือไม้เมเปิล
ครับเมเปิล
ไม้เมเปิลออกสีขาวแล้วก็พี่ต้องการแบบเคลือบเป็นซาตินนะเพื่อเคลือบซาตินนะมันจะคล้ายๆแบบเหมือนเรามานั่งขัดเอานะครับผมนะจริงๆทำแบบนี้มันยุ่งยากเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องมาไล่แปะตรง fingerboard แล้วก็ต้องมาย้อมสีเฉพาะข้างบนอะไรเงี้ยแต่ถ้าทำเป็นไม้ขาวเหมือนกันเลยหรือทำเป็นไม้เหลืองเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้ดูง่ายมากเอาขึ้นตัวคล้องสายปุ๊บแล้วพ่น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 เคลือบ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 ย้อมย้อมย้อมออกมา
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ ฮะ
ก็จบเลยถามว่าพี่ตุ๋ยทำให้มันยุ่งยากทำไมในเมื่อทำออกมาแล้วบางทีขัดใจโจหลายๆท่าน
ครับ ครับ ครับ
ขัดใจหลายๆท่านพี่มองว่ามันเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมอาจารย์เต้พี่ถามว่าอย่างนี้แตกต่างกันชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
<laughs> อันนี้คอดำไงครับคอดำ
ก็นี่ไงฮะมันอยู่ที่ว่าเราอะชอบหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
เพียงแต่ว่าบางท่านไม่ชอบผมไม่ชอบไม้เมเปิลผมไม่ชอบขาวแต่ผมชอบไม้ดำหลายๆแบรนด์เขาก็ทำคอสีนึงอันนี้หัวสีนึงบาง
ใช่ใช่
คือมันไม่มีตายตัว
ไม่มีตายตัวครับแล้วแต่ความชอบมากกว่าผมว่า
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนพี่ต้องการทำให้มันซับซ้อนขึ้น
ครับ
ครับผมก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับก็ไม่มีอะไร
แต่สำหรับถามความเห็นผมนะครับคนเล่นผมคิดว่าแบบนี้มันดูแปลกตาไม่เหมือนใครดีนะผมกลับว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม อืม ครับ
นะครับผมไม่ได้แบบซีเรียสอะไรแล้วผมดูว่าเอ้ยมันดูเด่นดีเพราะว่าตรงนี้มาเหลืองบางๆขาวๆตรงนี้มาแบบเหลืองเด่นขมิ้นมาเลยเฮ้ยโอ้โหมันดูแบบเฉิดฉาย
อืม ครับ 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 ครับ
ความคิดเห็นผมนะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
เดี๋ยวต่อไปนะอาจารย์เต้ตรงนี้มันก็จะเริ่มดำตามที่เรามือ
อ๋อ
เราเล่น
ครับ
นะครับผมเขาเรียกว่าความขลัง
ครับความขลัง
มันจะวินเทจขึ้นส่วนตัวเหลืองเนี่ยมันก็จะเริ่มเหลืองขึ้นตามอายุมองว่าคอขาวปุ๊บแล้วดูแบบดูแพงดูขาวบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจไม่ชอบ
ครับ
นะครับคนก็ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมนะครับนะ
ใช่ใช่ครับ แต่อนาคตก็คือจาก EP ที่แล้วพี่ตุ๋ยบอกมีคอดำแน่นอนใน
ครับ
TR1 ใช่ไหมครับ
ครับพี่ตุ๋ยไปแซวเขาดูว่าหัวเหลืองไม่เท่า
เหลืองไม่เท่ากัน
ไม่เหลือง พี่ตุ๋ยไปคอมเมนต์แซวนิดๆหน่อยนะบอกว่าสนใจไหมครับเดี๋ยวผมทำให้ <laughs> บอก
อ๋อ
แล้วคอเหลืองเท่ากันอะไรเงี้ยแซวกันนิดหน่อยครับผมนะครับ
แต่แบบนี้มีเอกลักษณ์ดีนะพี่ตุ๋ยผมแบบว่ามันไม่เหมือนใครแล้วมันดูเด่นดีอะนะครับดูสวยดี
ใช่ใช่ มีหลายคนนะอาจารย์เต้ชอบ shark fin ฉลามนะครับผมเนี่ยคือแบบนี้นะครับนะออกมาแบบ shape บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอันนี้คือต่างจิตต่างใจนะครับจริงๆแล้วนี่ทรงแบบนี้คล้ายๆแบบนี้มันมีมานานมากแล้วนะอาจารย์เต้มีหลายๆแบรนด์แล้วเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
คืออย่างนี้อาจารย์เต้เต้ผมต้องพูดกับทุกๆท่านก่อนนะครับผมนะขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับขอโทษทุกท่านด้วยแล้วก็ขอโทษอาจารย์เต้ด้วยพี่ตุ๋ยงานช้าเลยแหละวงจรยุบยับไปหมดคือเนื่องจากว่าตอนแรกที่คุยกันไว้ว่าวงจรไม่ได้เยอะขนาดนี้
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราทำวงจรที่มันซับซ้อนขึ้นมาตอนแรกไม่ได้กล่าวไว้ถึง11เสียงจำได้ไหมในล็อตที่ผ่านมา
ใช่ครับ จำได้ฮะ
เหตุผลที่ทำให้ล่าช้าด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของตัววงจรด้วยพี่ขอเป็นสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อก็คือเลทประมาณเพิ่มอีก1อาทิตย์เอง
ครับ ครับมันอาจจะผิดคำพูดขอโทษด้วยขอโทษพี่ๆหลายๆท่านขอโทษน้องๆด้วยเป็นความผิดของพี่เลย
ครับ
<laughs> ว่าพี่ตุ๋ยเลยนะคือพี่ประเมินตัวพี่เองผิดไปพี่เข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องได้แต่ปรากฏว่าเอามาทำจริงๆปุ๊บเฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้เว้ย
ครับ ครับ
มันยากกว่าที่คิดไม่ทันจริงๆเพราะว่าเอาวงจรอัดเข้าไปเยอะเกินทีนี้เราจะต้องมาแก้ไขในหลายส่วนตามมาด้วยในเรื่องของการคว้านที่เพิ่มเติมอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยครับผมนะอยากจะเรียนให้กับทุกๆท่านแล้วก็ต้องกราบขออภัยท่านทุกๆท่านด้วยเป็นความผิดของทางพี่ตุ๋ยคนเดียวเลย
ครับ ครับ ครับแต่อาทิตย์เดียวเพิ่มอีกอาทิตย์เดียวเองครับทุกคนนิดเดียวนิดเดียวแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
นะครับนะฮะ ครับ ที่ให้อาจารย์เต้มาถ่ายนะครับผมนะทุกตัวต้องใกล้เคียงและเหมือนกันไม่ใช่ว่าพี่มันไม่เหมือนกันของพี่ตัวนี้งอมาแบบนี้ของพี่มัน
ครับ อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่นะครับผมนะครับนะ
แต่อีกเรื่องที่ผมเช็คไม่ได้ก็คือวางอย่างเงี้ยคือเรื่องปิกอัพอย่างเงี้ยครับคือพี่ตุ๋ยพันสูตรเหมือนกันเดะเลยใช่ไหมครับ
ทีมงานของเราดูแลตรงจุดนี้ครับผมนะก็
อืม
QC ต้องเหมือนกับที่
เหมือนกับตัวเบอร์หนึ่งตัวต้นแบบ
อาจารย์ ใช่ครับผมนะครับคือหลายๆแบรนด์ไม่ได้ทำแบบนี้พี่ตุ๋ยอยากที่จะดูแล
อ๋อ
งานของพี่ให้ดีที่สุดมันคงไม่มีแบรนด์ไหนแล้วเขามาเปิดวงจรกันเปิดดูกันแบบนี้เฮ้ยมันจะเหมือนกันว่าเบอร์1ถึงเบอร์100เบอร์
ครับ ไม่มีครับไม่มีแบบว่าล็อตแรกคนสั่งจองไปแล้วผมมาถ่ายแบบโอ้โหเรียงกัน10 ตัวแล้วก็เตรียมประกอบส่งไม่มีครับ
5 ไม่มีครับ ครับ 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 ผมพยายามทำให้ทุกตัวนี่เหมือนกันหมด QC เหมือนกันหมดเลยแล้วประกันเหมือนกันหมดอยากให้หลายๆอย่างเป็นมาตรฐานกับ
ครับ
Shark ในรุ่นต่อๆไปจารย์เต้ไปรับประกันนะครับผมนะฮะวงจรประกัน2ปีมันก็จะมีเรื่องของตัวสวิตช์พวก
อืม
SunBrite ไอ้พวกนี้อยู่ด้วยฝากถึงหลายๆท่านซื้อไปแล้วสั่งไปแล้วแล้วไปรื้อพี่ตุ๋ยมีตัว protect นะครับผมนะ <laughs> อันนี้บอกก่อนพี่ตุ๋ยมีตัว protect นะครับผมนะมันจะมีน็อตอยู่ถ้าน็อตนั้นมีการชำรุดเสียหายนะครับมี
ครับ
void protect อยู่ถ้าไปรื้อวงจรนะไปรื้อไปถอดอะไรพวกนี้นะครับผมนะนั่นคือหมดประกันนะครับ
โอ้ครับ
ต้องมีคนสนแน่นอน
อย่าลื้อเล่นนะครับเอาไปคือมันสมบูรณ์สามารถเล่นได้เลย
<laughs> ครับ
ผมยังยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องไปโมวงจรอะไรเพิ่มแล้วครับสามารถเล่นได้เลยถ้าเราอยากจะโมเพิ่มก็อาจจะเปลี่ยนลูกบิดล็อกสายอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆ
ครับผมนะ ติดปัญหาส่งมาหาพี่ตุ๋ยดีกว่าครับนะ
ประมาณนั้นดีกว่าแต่วงจรแนะนำว่าเสียงมันสมบูรณ์มากๆแล้วครับอย่าไปรื้อมันเล่นดีกว่าฮะ
ครับ ครับนะคือวงจรแบบนี้เนี่ยพี่ตุ๋ยดูในท้องตลาดอะเหมือนจะไม่มีด้วยบางคนก็บอกว่าลกคือมันมีข้อแตกต่างบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันลกไปมันอะไรต่างๆอันนั้นอยู่ที่มุมมองครับ
ฮะ อืม
แต่พี่มั่นใจว่ารุ่น TR1 เนี่ยเล่นได้ครอบคลุมมากหลากหลายมาก
ครับ เพราะว่าจากลอง EP ที่แล้วเนี่ยปกติเนี่ยปิกอัพนะครับ
ครับ
sing hum เนี่ยจะผสมได้ประมาณ7เสียงคือ7เสียงมันก็กว้างแล้วแล้วผมเจอแบบบางมุมบางเสียงบางมิติเสียงที่แบบไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยผมก็ดันเจอกับตัวนี้อย่างเช่นเงี้ย
ครับ ครับ
hum ผสม sing เงี้ยข้ามมาหรือผสม3ตัวหรือผสมแบบตัด
ครับ ครับ
sing ทั้งหมด11เสียงเนี่ยมันเจอเสียงอะไรแปลกๆเรามารับเจอกับ TR1 ผมว่ามันกว้างมากๆแล้วครับ
ครับ ครับบางคนบอกว่าโอ้พี่ทำไมถึงต้องมีหลายเสียงกันจังนะครับเฮ้ยมันยุ่งยากไปมันยุ่งยากผมขี้เกียจจำคือเรียนอย่างนี้ครับผมนะไอเสียงที่เราใช้จริงๆมันไม่ได้มี
ครับใช่
ใช่ไหม แต่เพียงแต่ว่านั่นคือฟังก์ชัน
ฟังก์ชัน
เหมือนเราซื้อ multi effect อ่ะมันมีตั้ง200เสียง
อืม ใช่ใช่
เราใช้กี่เสียงอะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นกีตาร์ที่สามารถมี option เพิ่มในหลายๆอันอยู่ในนี้พอเราเล่นเล่นไปเราจะรู้ว่า เสียงเยอะๆอ่ะดีมันดีมันจะเล่นได้เทคนิคหลากหลายเทคนิคื
อ ม
ถูกไหม
ถูกครับในฐานะคนเล่นนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่อง11เสียงหน่อยเพราะว่าผมเจอคอมเมนต์เหมือนกันเดี๋ยวขอตอบเลยบางคอมเมนต์ก็ถามว่าแล้วพี่เต้เล่นหมดเหรอถึง11เสียง
ครับ ครับ อ๋อ
ถึงแม้ผมเล่นไม่หมด11เสียงนะก็ไม่เป็นไรครับสมมติหลายคนเล่นแค่5เสียง Selector 5 แก๊กไม่ตัดซิงอะไรแค่นี้หลายคนก็เล่นแค่5เสียงตามที่ตัวเองถนัดก็ได้
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนปุ่ม mix เนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ได้เกะกะอะไรเลยแต่ว่าถ้าหลายคนแบบอยากคิดอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากได้ยินเสียงมิติอะไรใหม่ๆในเสียง
ครับ
clean เนี่ยลองสลับดู
อืม
เผื่อเราอาจจะเอาเสียงผสมตรงนี้ที่นอกจาก5เสียงที่เราเคยเล่น ไปอัดเสียงท่อน intro นี้เจอเสียงผสมอีกนี้ไปอัดเสียงในท่อนจบนี้มันจะได้แบบมิติในการอัดเพลงอะไรใหม่ๆหรือการเล่นสดใหม่ๆนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยก็เป็นคำตอบจากผมผมอาจจะเล่นแค่7เสียงดั้งเดิมก็ได้แล้วเดี๋ยวปุ่ม
ครับ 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 อืม
mix ผมอาจจะไปทำความเข้าใจว่าผมสามารถใช้ตรงเนี้ยไปทำอะไรได้อีกนะครับเหมือนเป็นการแบบหาอะไรใหม่ๆเข้าตัวเองนะครับมีประโยชน์มากๆ
น้องๆหลายๆคนที่เพิ่งหัดมาเริ่มเล่นกีตาร์ใหม่ที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยกีตาร์มันสร้างเสียงได้ขนาดนั้น
อืม อืม ใช่
จริงๆมีหลายแบรนด์ที่เขามีอยู่แล้วบางตัวเนี่ยบางที13 เสียงอันนี้ยังไม่รวมถึงขนาดว่ามีอะคูสติกใช่ไหมฮะมี piezo นี่น้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ว่ากีตาร์ไฟฟ้ามันสามารถสร้างเสียงได้แล้วยังมี synthesizer
ฮะ อ๋อครับ
ตัวรับสัญญาณเสียงพวกนั้นได้ด้วยแล้วต่อสามารถต่อระบบ MIDI เข้าสู่ตรงนั้นได้อีก
อือหือ
น้องๆเราไม่ได้เล่น sound เยอะขนาดนั้นเหมือน multi ที่พี่พูดถึงตะกี้ multi เราไม่ได้เล่
อ่าฮะ ครับ เป็นร้อยเสียง
นขนาดนั้น
ใช่ใช่
เราอยู่ที่ว่าเราจะเลือก sound ไหนแค่นั้นเองอย่างที่อาจารย์เต้พูดถูกแล้วเดี๋ยวน้องๆก็ต้องพยายามหาข้อมูลอันนี้หนึ่งครับผมนะครับ
ครับ ครับ พี่ตุ๋ยครับผมเห็นสีแขวนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้มีโชว์ sunburst กับสีดำเรียบร้อยแล้ว
ครับ อันนี้พี่ตุ๋ยเอาคอมาให้ใส่ให้ดูลองประกบดูเล่นๆว่าถ้าใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะนี่
อ๋อ อุ้ยสวยนะเนี่ย
ครับผมนะครับนี่อยู่ประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับผมนะครับ
ครับเพราะว่าเจอคำถามเหมือนกันพี่ตุ๋ยพี่เต้ทำแต่สี Cherry Sunburst อย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> คือตอนแรกผมกำหนดชอบแบบสไตล์สว่างๆอยากได้
ครับ
Cherry Sunburst ไล่สีเพื่อโชว์
ครับ ครับ
ไม้ alder ไปเลยแต่ว่าทีนี้ทาง
ครับ
Shark ตอบโจทย์ทุกคนครับนอกจากคอขาวคอดำแล้วทีนี้สีมีสีอื่นๆด้วยเดี๋ยวผมลองประกบนี่สีดำ
ครับ ครับ ครับ
สีดำก็จะเป็นอย่างนี้เลย pickguard ขาว
ประมาณนี้พี่กานี้เลือกสีไม่ได้นะขอเป็นสีขาวล้วนเลยอย่างเดียวแล้วกัน
pickguard สีขาวนะครับนี่ตัดกันก็ประมาณนี้แล้วก็เจอคอมเมนต์อย่างนี้ครับพี่ตุ๋ยคือหลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่ลูกบิดล็อกสายมาเลย
ครับผมนะครับ ครับครับ ไม่อยากให้ต้นทุนเพิ่มอาจารย์เต้ลูกบิดที่เราใส่ไปก็ถือว่าระดับโลกแล้ว
อ๋อฮะ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวผมจะเสริมเรื่องลูกบิดนะครับธรรมดากับล็อกสายสมมติว่ายี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันถึงแม้ว่าราคาลูกบิดล็อกสายมันจะสูงกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันจะดีกว่าทุกด้านนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันลูกบิดธรรมดาเนี่ยมันเป็นลูกบิดที่แบบใส่สายปุ๊บแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนพันพันเป็นเกลียวใช่ไหมครับแต่ว่าลูกบิดล็อกสายเนี่ยพอใส่สายปุ๊บมันจะจิ้มสายเพื่อลดการพันรอบแต่ว่าข้อเสียมันมีคือเวลาที่สายมันโดนจิ้มตรงนั้นนะครับเวลาที่เราจะคลายออกหรือว่าคลายที่จะแกะวงจรอะไรต่างๆแล้วเราจะใส่สายเข้าไปใหม่สายนั้นชำรุดแล้ว
อืม อืม อ๋อมันจะหักเลย
มันโดนจิ้มไปแล้วมีสิทธิ์ที่จะหัก
อ๋อ
ยิ่งเป็นสาย1สาย2มีสิทธิ์หักแน่นอนเพราะผมเคยแล้ว
ครับ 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 ใช่ใช่มัน
อันนั้นคือข้อเสียของลูกบิดล็อกสายนะครับถ้าสมมุติว่าหลายคนที่ชอบลูกบิดล็อกสายเนี่ยเราก็สามารถ
อืม สั่งได้
สั่งได้หรือว่าเปลี่ยนกับทางพี่ตุ๋ยได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ก็เรียกว่า turn
อ๋อ turn
ถ้า turn นี้ต้องแจ้งก่อนนะ
แจ้งก่อน
แจ้งก่อนก็คือเพิ่มเงินนิดหน่อยแต่ถ้าออกจากของพี่ตุ๋ยไปแล้วเนี่ยจะเอากลับมาเปลี่ยนลูกบิดล็อกสายก็คิดเต็มคืนของเก่าให้ลูกค้าไปด้วย
โอ้โหอันนี้ดีมากๆเลยสมมติหลายคนที่ชอบลูกบิดล็อกสายก็อาจจะพี่ตุ๋ยล็อตนี้ผมขอเป็นล็อกสายนะแล้วก็บวกเงินเพิ่มไป
ครับ ครับ อ่า ตอนนี้มีหลายๆท่านก็แจ้งเข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วผมต้องการลูกบิดล็อกสายครับเรื่องของการดีไซน์สวยงามด้วยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะต้องการแบบนั้นแต่ว่าพี่ตุ๋ยก็บอกอ้าวจัดได้เลยครับผมนะ
อ๋อครับ อ๋อครับ เดี๋ยวอนาคตผมก็อาจจะเป็นล็อกสายเดี๋ยวดูก่อนลูกบิดล็อกสายมันจะลดการพันรอบทำให้การเล่นคันโยกเสถียรขึ้นมา
ได้ครับ
ข้อดีข้อเสียต่างกันครับผม
อันนั้นเอาไว้เล่นสดสำหรับ 9 ท่านที่จองมาในล็อตแรกนะครับผมนะพอดีผมขอเลทเรื่องเวลาแต่ถ้าหลายๆท่านรอไม่ได้สามารถแจ้งความจำนงได้เดี๋ยวพี่ตุ๋ยโอนเงินมัดจำคืนให้ได้ครับผมแฟร์ดีไหม
ครับ ครับ แฟร์ครับ
ครับผมนะก็คืออยากให้ทุกท่านได้รู้สึกสบายใจด้วยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างคือก็ยังเหมือนเดิมท่านซื้อของไปแล้วยังสามารถคืนได้ภายใน
ครับผม
5 วันพอไปเล่นแล้วพี่ตุ๋ยผมไม่ประทับใจโอ้ของพี่ไม่เหมือนที่คุยไว้เลยคืนได้เลยครับคืนเงินเต็มด้วยเพราะว่ามีหลายท่านที่รออยู่พี่ตุ๋ยโอนเงินคืนให้เลยเต็มจำนวนเลย
อ๋อครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดแห่งการบริการ
ครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยโปรโมทเก่งเว้ยอย่างเงี้ยหลอกคนมาซื้อ
ครับ
พี่ตุ๋ยไม่อยากทำอย่างนั้น
โอ้โหนี่ผมมาถ่ายให้ขนาดนี้ไม่หลอกแล้วทุกคนเพราะว่าผมมาถ่ายให้แบบทุกตัวเรียงกันไม่ได้แบบทำตัวแรกดีแล้วทำตัวที่เหลือแบบโอ้โหไม่ตั้งใจอันนี้คือทุกตัวเลยนะครับเรียงกันหมด
นะครับ ครับ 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 อาจารย์เต้เต้รู้ไหมว่านโยบายตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับที่พี่ตุ๋ยทำเอฟเฟกต์กีตาร์ในของ Shark เนี่ยคืนภายใน 5 วันได้เลยพี่ตุ๋ยทำมา 10 ปีที่แล้วของเอฟเฟกต์กีตาร์ปัจจุบันก็เอามาทำกับกีตาร์แล้วที่พี่บอกว่าไม่เหมือนใครนี่คือแบบนี้ครับผม
ครับแล้วก็10ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรพิเศษเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าเราลดใช้ถุงพลาสติกนะครับอันนี้เป็นถุงผ้า
อ้าว
โลโก้ที่ผมสั่งทำมานะครับเป็นถุงผ้าธรรมดานะครับนี่จะมีโลโก้มีรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ
อ๋อ ครับ เหรอครับอันนี้ใครอาจารย์เต้
เป็น 10 ใบแรกเอาเป็นผมเอง
อ๋อเหรออาจารย์เต้เต้
ใช่ซึ่งอันนี้สั่งทำมานะครับไว้ใช้จ่ายตลาดหรือซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับนะ
คนที่จองล็อตแรกเท่านั้นนะครับก็จะแถมอันนี้ไปเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไง QC วันนี้ในล็อตแรกนะครับจบลงด้วยความสวยงามครับทุกอย่างสมบูรณ์เตรียมประกอบแล้วก็พร้อมส่งให้ทุกท่านภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ